สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเราอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็คือถ้านึกถึงจังหวัดสุพรรณนึกถึงคนเลี้ยงนกในจังหวัดสุพรรณนี่ก็คือที่นึกได้ต้นๆเลยนะครับหนึ่งพี่เอ๋สุพรรณบุรีนะครับ คนที่สองก็คือนั่งอยู่ข้างๆผมนะครับ พี่แชมป์สุพรรณเหมือนกัน
ครับ สวัสดีนะครับ
นะครับผมก็คือพี่แชมป์เนี่ยเราเคยมาพูดคุยกันแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งก็น่าจะผ่านไปประมาณสองปีได้
สองปี
อ่าแต่วันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะคุยถึงการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพี่แชมป์เนี่ยเดี๋ยวให้แนะนำสมาชิกหน่อย วันนี้มีสมาชิกนั่งกันเต็มกล้องเลยเอา
สมาชิกเพิ่ม
เอาเอาจากเจ้าตัวเล็กก่อน
เจ้าตัวเล็ก
อ่าตัวเล็กชื่ออะไรครับ
คนเล็กชื่อ
ชื่ออะไรครับ
น้องปางครับผม
อ่า
คนกลางชื่อน้องปิม
น้องเปม
แล้วก็คนโตชื่อน้องปื้ม
อ่าน้องเปิม
ก็ต้นกำเนิด
อ่า
<laughs> ต้นกำเนิด
ต้องต้องบอกว่าครั้งครั้งแรกที่เรามาเนี่ยคือน้องปื้มนี่ยังตัวเล็กๆอยู่เลย
ยังเป็นเด็กอยู่เลย
อ่ายังเป็นเด็กอยู่เลย ก็คือมาตอนนี้เป็นหนุ่มไปแล้ว
เป็นหนุ่มไปแล้ว
อ่าต้องบอกว่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดกำเนิดของการเลี้ยงนกหงส์หยกเลย
ใช่
แล้วที่สำคัญก็คือตอนนั้นที่พี่แชมป์หายไปนี่ สาเหตุอะไรถึงอยู่ดีๆ แล้วถึงเรื่องนกถึงหยุดไปแล้วก็หายไปไหนมา
ก็ช่วงที่หยุดไปก็เราก็ไม่ได้หายไปไหนก็ด้วยภารกิจต่างๆด้วย
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็ในเรื่องของเวลา
อืมครับ
เราไม่มีเวลาเลี้ยงเราก็เลยหยุดไป
ครับผม
แล้วก็เลี้ยงไก่
อืม
กลับกลับไปเลี้ยงไก่ไก่ชน
ครับ
ไก่ชนเลี้ยงเพาะพันธุ์เพาะเลี้ยง
อืม
ขาย
ครับ
ครับผม
และแรก ๆ เลยเนี่ยที่เลี้ยงเนี่ยในนกหงส์หยกเนี่ยคือเป็นนกกลุ่มที่เขาเรียกว่า ที ซี บี หรือว่า
ใช่ครับ
Texas Clear Body ก็คือตอนนั้นที่พี่แชมป์เลี้ยงอยู่เนี่ยก็คือยังมีจำนวนน้อยอยู่ ก็ถือว่าพี่แชมป์เนี่ยก็เป็นก็เป็นคนแรก
ใช่
ๆ หรือว่าคนต้นๆเหมือนกันที่เลี้ยงนกในในกลุ่มนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนั้นที่ด้วยกับภาระหน้าที่ต่างๆ ไม่มีเวลาในการเลี้ยง
ใช่
ตัดสินใจยากไหมที่จะหยุดการเลี้ยงนกณตอนนั้น
ตัดตัดสินใจยากมากเลยครับ
อ่า
คือเป็นเป็นอะไรที่เรารักด้วย แล้วก็
ใช่ครับ
ณเวลานั้นเป็นอ่าอีกหนึ่งอาชีพอีกอีกหนึ่งที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้
อืม ครับผม
คือช่วงจังหวะที่เราหยุดไปเงี้ยเราก็ยังยังรักอยู่ยังเลี้ยงอยู่ก็แบ่งเพื่อนๆไปเลี้ยงบ้างลุงพี่ป้าน้าอาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับผม อืม
ก็ส่วนเราภาระเยอะขึ้นมามีลูกเล็กมีอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าหยุดก่อน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็อ่ามามาทำอาชีพเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ชน
อืม ครับ
เพาะพันธุ์ไก่ชนขาย
อืม
วันหนึ่งที่เราแบบพอเริ่มบริหารเวลาได้
อืม
เราก็เลยคิดว่าอ่าอยากจะกลับไปร่วมสนุกกับเพื่อนๆเหมือนเดิม
อืมครับ ครับ
ทั้งที่แบบมีงานประกวดด้วย
อืม
อะไรด้วยอย่างเงี้ยเราก็
ครับ
อ่าอยากจะกลับไปร่วมสนุกเหมือนเดิม
อืม
ก็เลย อ่าจุดเริ่มต้นเลยก็คือ อ่าเพื่อน บอกว่าให้ไปเลี้ยงเพื่อนไม่มีเวลาเลี้ยง
อืม ครับ
ที ซี บี ที่เราเคยให้เขาไป
อืม อืม ครับผม
เคยเราเราเคยแบ่งเขาไปเราก็กลับมาเลี้ยงก็กลับไปโพสต์ในกลุ่มพอเรากลับไปโพสต์ในกลุ่มปุ๊บ
ครับ
ก็เริ่มมีคนที่แบบว่าทักมาหาบ้างมีแบ่งไหมมีเราก็บอกมีคู่เดียวเพิ่งเพิ่งจะมีอยู่คู่เดียว
อืม อา ครับ
ก็เลยไม่ได้แบ่ง ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเอออยากจะกลับมาพอกลับไปโพสต์ในกลุ่มแล้วเพื่อนๆยังยังจำเราได้นะยัง
อืม อาครับผม
พูดคุยมีการทักมาพูดคุยกัน
อา ๆ ครับ
ก็เลยทำให้เรามีกำลังใจ
อืม
แล้วก็ได้คุยกับพี่เอได้คุยกับครูจ๊าก
ครับ
ครูจ๊ากก็บอกว่ากลับมาพี่กลับมาร่วมสนุกด้วยกัน
อา ครับ
เราก็ เหมือนว่ายังยังรักอยู่
อืม
ยัง ชอบอยู่
ครับ
ก็เลยเป็นเป็นเป็นเชื้อไฟเริ่มปะทุขึ้นมา
อืม ครับผม
แล้ว วันนั้นครูจ๊าก โพสต์รูป เราเนี่ยที่ไปงานประกวด
อืม ครับ
ที่มีครูจ๊ากมีผม
ครับ
มีพี่เอ๋
ครับ
มันเป็นทำให้เป็นจุดประกายทำให้เรา เรากลับมาเลยว่า เราอยาก อยากจะกลับไปยืนณจุดนั้นอีก
อืม ครับผม
อยากมีเพื่อนอยาก คุย
ครับ
แลกเปลี่ยนความรู้อะไรต่างๆ
อืม
แบบ ทำให้เราได้แบบ ปลุกไฟในตัวเรากลับมาก็เลยก็เลยกลับมาเลี้ยง
อืมครับผม อืม
ณตอนนี้ก็ มีหลายคู่แล้ว
อา ก็ ก็ ก็ต้องบอกว่า ก็คือด้วยกับเวลาที่ไม่มี ก็คืออัน
<laughs> ใช่
อันนี้ก็เป็น ผมมองว่าก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่ง ก็คือบางทีการที่เราเลี้ยงนกเนี่ย ในบางจังหวะเนี่ย บาง บาง บางทีการที่เราเลี้ยงอยู่แล้วเรามีภาระ
ใช่
มีงานเพิ่มมากขึ้น บางทีการดูแลนกเนี่ยอาจจะไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่
ก็ผลผลิตบางทีอาจจะไม่ได้ดัง ดังที่หวัง แล้วก็เรื่องการดูแลมันอาจทำให้สูญเสียมากกว่าได้
ใช่ ใช่
บางทีเราอาจจะพักหรือว่าหยุดไปก่อนก็ได้อา
หยุดไปก่อน
แล้วเมื่อเรามีเวลา เมื่อเราพร้อม ก็อย่างพี่แชมป์เนี่ย ก็คือกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็หรืออย่างที่หลาย ๆ คนเนี่ยเขาเรียกว่าคนเลี้ยงนกเนี่ยเวลามือมันเปื้อนขี้นกแล้ว
ใช่ใช่
มันเลิกไม่ได้
มาเลิกเลิกยากเลิกยาก
อามันเลิกไม่ได้ ก็คือ
พอเปื้อนมือมันเปื้อนแล้วนะ พอเห็นแล้วมันก็
อา
นึกถึงวันเก่าๆแบบ
ใช่ ๆมันยัง เขาเรียกว่า คือไฟมันยังไม่ได้มอดไปหรอก
ใช่
ไฟมันยังมีอยู่ แต่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ลุกแบบโชติช่วงเหมือนตอนที่เราเลี้ยงนก
ใช่
ก็คือบางทีมีบางสิ่งบางอย่างมาสะกิดเนี่ย ก็คือมันก็ทำให้เราเนี่ยกลับ กลับมาเลี้ยงนกได้ง่าย
ปะปะทุกลับมาแล้วไฟมันปะทุกลับมา
อาใช่ใช่แล้วอยากกลับมาเลี้ยงนกอีก
<laughs> ใช่
ยิ่งเวลาที่เราเจอ เจอเพื่อน ๆ
ใช่ครับ
เห็นเพื่อน ๆ ยัง ยังนึกถึง เขาเรียกว่าวันเก่า ๆ วันวานที่ที่เคยไปงานประกวดไปร่วมประกวดนกเนี่ย
ใช่วันวานเก่าๆใช่ครับ
มันก็ เขาเรียกว่าเป็น มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยอยากกลับเข้ามาเลี้ยงนกอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับก็ยังมันแบบมันเป็นวงการที่อบอุ่นนะนะเป็นพี่เป็นน้องเป็น
อาครับผม ครับ
เป็นพวกเป็นฝูง
อืม
ทักคุยกันนะแบบขอความรู้
ครับ
ตัวนั้นนะตัวนี้นะ
ครับ
มันทำให้เราเอออยากอยากจะกลับไปเลี้ยงอีกครั้งอยากจะไปแบบ
อืมครับผม
พัฒนาให้มันให้มันต่อยอดให้มันเพิ่มขึ้นไปมากกว่าเดิมอีก
ครับ อืม ครับผม
จากจากที่เมื่อก่อนที่เคยมีอยู่อะไรเงี้ยเราก็
อืม
ณวันนี้เราก็มองว่าอ่าที่ที่มีอยู่เนี่ยเขาพัฒนาไปไกลมาก
อืม ครับ
ตอนนี้นกพัฒนาไปไกลมาก แล้วก็อ่ามีหลาย ๆ คนหลาย ๆ กลุ่มที่ที่พัฒนาออกมาแล้วแล้วทำให้เราชอบทำให้เราแบบ
อืม อืม
อยากจะไปถึงจุดนั้นเหมือนเขา
อืมครับผม อ่า
อยากไปแบบ เนี่ยตัวเนี้ยของเราสวยอะเราอยากจะมีแบบนั้นจากที่เราทำขึ้นมาเราเพาะพัฒนาขึ้นมาเกิดในบ้านเรา
อืม อืม ครับอืม อืม
ที่เป็นเราเป็นคนบีดขึ้นมาอันนี้มันก็เลยแบบมีแรงบันดาลใจ
ครับผม ครับ เหมือนเป็นความท้าทายด้วย
ใช่ มันเป็นความท้าทายจะทำได้ไหม
อ่าเรา ตั้งจินตนาการไว้ก่อนว่าเราอยากได้นก อ่า สเปคแบบนี้แบบนี้
ครับผม
เราก็หาวัตถุดิบมา แล้วก็
ใช่
มา มาเขาเรียกว่ามาพัฒนาด้วยกับฝีมือของเราเองเลย ว่ามันจะได้ตามที่เราเนี่ยตั้งใจหรือว่า
ใช่
อ่า มีจินตนาการไว้หรือเปล่า
ใช่ครับ
นะ ก็ต้องบอกว่าก็คือด้วยกับ เอ่อ ชื่อหรือว่ายี่ห้อแชมป์เนี่ยการันตีเลย คือโพสต์นกในกลุ่ม
<laughs>
อ่า ที ซี บี หรือว่า Texas Clear Body ไปเนี่ย หลายๆคนเนี่ยก็คือจะนึกถึงเลยว่าถ้าเป็นนกใน mutation เนี่ยก็คือต้องนึกถึงพี่แชมป์แน่ๆอ่า
ครับผม
หลายๆบ้านก็เขาเรียกว่าเอาสายพันธุ์ของพี่แชมป์เนี่ยก็คือเอาไปต่อยอด เอาไปเพาะพันธุ์
<laughs> ใช่ครับ
แล้วจากที่หยุดเลี้ยงไปก็คือนกไม่ได้ไปไหนก็อาจจะอยู่ละแวกใกล้เคียง
ใช่
บ้าน เอ่อ เอ่อ พี่น้องป้าน้าอาอ่า
พวกฝูงพี่ใช่
พวกเพื่อนๆเอาไปดูแล
ใช่
แล้ววันใดที่เราต้องการกลับมาเลี้ยงก็คือเราก็สามารถ อ่า หยิบกลับมา
ดึง หยิบกลับมาได้
หยิบกลับมาได้ หยิบกลับมาเพาะพันธุ์อีก
ใช่ครับ
ซึ่งการกลับมาครั้งเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นการกลับมาแล้วทำให้ อ่า ตลาดหรือว่าวงการของนกหงส์หยกเนี่ยคือ อ่า มันมีการเคลื่อนไหว มันมีการขยับเขยื้อนด้วยกับการซื้อขาย
อืม
ซึ่งถ้าในปัจจุบันเนี้ยพูดถึงนกที่กำลังมาแรงหลายๆคนอยากจะมีเลี้ยง อยากจะเพาะพันธุ์ก็จะเป็นนกในกลุ่มของพวก แบ็ควิง พวกนกหลังดำหน่อย ก็คือราคาในตอนนี้ก็ซอฟต์ลงมาหน่อย
ซอฟต์ลงมาหน่อย
พอที่จะซื้อหากันได้
จับต้องได้
อ่า แล้วก็มี มีพวก black face ด้วย
Black Face ด้วย
แล้วก็ นกหงส์หยกซากุระ ก็มีการพัฒนามาสวยๆอยู่หลายบ้าน
ใช่ใช่
อ่าซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้พี่แชมป์เนี่ยอยากกลับมาเลี้ยงและก็พัฒนานก
ใช่ครับ
อ่า ซึ่งณตอนนี้ก็คือ อ่า มีการสะสมนกในกลุ่มไหนเอาไว้บ้างที่ซื้อเข้ามาเพื่อที่จะทำการเพาะพันธุ์
ก็อันดับแรกเลยก็ต้องเป็น ที ซี บี
อ่า ที ซีบี นี่ยังยังคลองอยู่ <laughs> เป็นชีวิตจิตใจ
เพราะว่ามันเป็นชีเป็นชีวิตจิตใจ เป็นชีวิตจิตใจของเราอยู่ก็ยังยังเป็นในกลุ่ม
อ่าครับผม
ที ซี บี
อ่า ครับ
แล้วตอนนี้ที่นำเข้ามาพัฒนาก็จะเป็นพวก Blackwing
อืม ครับผม
Blackwing อ่า Fallow
ครับ
อ่า Fallow อ่า rainbow อะไรประมาณนี้ครับที่ที่ที่เป็นในเจนที่จะพัฒนาทำไปในพวก
อ่าครับผม อืมอืม
fallow rainbow
อืมครับ
blackwing rainbow
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อ่า blackwing
ครับ
blackwing ที ซี บี
อืม
black blackwing fallow
ครับ
ตามที่ อ่าเมืองนอกเขามี
อืมครับผม
เราก็เลย เป็นอะไรที่ท้าทายอยากอยากจะมีอยากจะทำแบบนั้นบ้าง
อืม ครับ ก็เหมือนกับเอ่อของต่างประเทศก็เหมือนว่าเป็นแนวทางแล้วกัน
แนวทาง
อ่าให้เราเนี่ยคือมีกำลังใจในการที่จะพัฒนาให้ได้เหมือนที่เขาเนี่ยมีการพัฒนาซึ่งว่าในในบ้านเราเนี่ยก็มีหลายๆคนนะที่พัฒนาแล้วก็เอ่อนกเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า
ครับ ใช่
อ่าบาง mutation เนี่ยก็คืออาจจะนำเมืองนอกแล้ว
ใช่ใช่
หรือว่าเอ่อบางบาง mutation ก็ตามอยู่หรือว่าบาง mutation เนี่ยก็คือ อ่าไปไกลเกินกว่าของต่างประเทศก็มี
ใช่ครับ
ด้วยกับฝีมือของคนไทยเนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้
ไม่หงส์หยกไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกยังใช้คำนี้ได้อยู่
อ่า แล้ว ในเมืองไทยเนี่ยผู้เพาะเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยคือถ้าพูดถึงการการรวม mutation ให้อยู่ในตัวเดียวเนี่ยนะผมว่า ในประเทศไทยเนี่ย น่าจะมีมากที่สุดแล้ว
<laughs> อืม
ที่ที่คนไทยสามารถเอา mutation ต่างๆ มารวมอยู่อ่ามารวมอยู่ในนกตัวเดียวเพราะคนไทยเนี่ยชอบการผสมผสาน
มารวมกันได้ในตัวเดียว ครับผม
ชอบสิ่งแปลกใหม่ แต่มันยังขาดในเรื่องของเขาเรียกว่าการการพัฒนาแบบยั่งยืน บางทีแล้วทำได้ แต่ไม่สามารถที่จะไปต่อยอดสู่รุ่นต่อๆไปได้อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่
ครับผม
ที่คนเลี้ยงนกเนี่ยจะต้องจะต้องคำนึงถึงด้วย เพราะว่าถ้าเทียบกับต่างประเทศนะคือเขาเขาอาจจะไม่ค่อยหลากหลายเหมือนบ้านเรา
ครับผม
แต่ว่าของเขาเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปสู่รุ่นต่อๆไปได้
ใช่
อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนก อ่าการพัฒนาของของพวกเราแล้วว่าเราจะมีการวางเป้าหมายอะไรยังไงบ้าง อย่างพี่แชมป์เองเนี่ยก็วางเป้าหมายเอาไว้แล้วว่า
วาง
นกทุกตัวที่ซื้อที่เก็บเข้ามาเนี่ยเราก็มีมีจินตนาการไว้แล้ว
ใช่ครับ
ว่าบางกลุ่มที่เราเก็บเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นพวก blackwing พวก ที ซี บี พวก Fallow เนี่ยเราก็ รู้แล้วว่าเก็บนกกลุ่มนี้เอาไว้เพื่อที่จะบางทีก็เอามา
ผสมผสาน
เอามาให้เอาเอามารวมร่างกัน
ใช่
เพื่อที่ให้มันเกิด mutation ใหม่ๆเกิดขึ้น
ใช่ครับ
แล้วในการกลับมาครั้งนี้นี่คือ อันนี้ถามตรงๆเลยจะหายไปอีกไหม
น่าน่าน่าจะไม่หายแล้วนะ <laughs> น่าจะไม่หายเนี่ยอะไรมันมันมันเริ่มอยู่ตัวขึ้นอะไรขึ้นหลายๆอย่างลูกก็เริ่มโตขึ้นด้วยอะไรด้วยทำให้ภาระเราก็ลดน้อยลง
<laughs> น่าจะไม่หายนะ อ่าอันนี้ อ่า ครับ เออครับผม ครับอ่า
ทีนี้เราก็ได้มีเวลามากขึ้นพอมีเวลามากขึ้นเราก็จะสามารถดูแลได้เต็มที่ถ้าเราเลี้ยงเขาแล้วเราดูแลเขาได้ไม่เต็มที่มันก็
อืม ครับ
เหมือนเราอะ
อ่า
ถ้าเรากินไม่อิ่ม
ครับ
นอนไม่หลับ เราก็ไม่มีความสุข
อืม
ถ้าเราเลี้ยงเขาแล้วเลี้ยงเขาไม่อิ่มนอนไม่หลับเขาก็ต้องไม่มีความสุขเหมือนเรา
อืม ครับผม
เพราะว่า หนึ่งคนก็หนึ่งชีวิตเขาหนึ่งตัวก็หนึ่งชีวิตเหมือนเรา
อืม หนึ่งครับผม
ครับผม
อ่าอันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นอ่าสิ่งที่คนเลี้ยงนกหงส์หยกเนี่ยก็คือก็คือควรที่จะคำนึงถึงเป็นลำดับแรกๆนะครับ
ครับผม
ถ้า เอ่อรักและต้องการที่จะเลี้ยงจริงๆเนี่ยก็คือเราก็ค่อยเริ่มที่จะเลี้ยงแต่ถ้าบางทีเรายังตัดสินใจไม่ได้เนี่ยก็คือเราไม่ต้องไปไปตามกระแสก็ได้
ใช่
บางคนอาจจะเห็นอุ้ยพี่แชมป์กลับมาซื้อนกแบบนั้นแบบนี้ ก็ อาจจะมีความอยากมีความรู้สึกว่าอยากจะซื้อตามบ้างเลี้ยงตามบ้างอันนี้คือถามตัวเองก่อน
อืม
ว่ามีเวลาที่จะเลี้ยงจริงๆไหมต้องการที่จะเลี้ยงจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าบางทีในเรื่องของการการลงทุนก็ค่อนข้างที่จะใช้ต้นทุนพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ ใช่ การลงทุนมีความเสี่ยง
ใช่เพราะว่าถ้าถ้าเราเริ่มที่จะเลี้ยงด้วยกับความตั้งใจด้วยกับความชอบแล้วเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเลี้ยงไปนะครับแต่ถ้าเลี้ยงระหว่างที่จะ เอ่อขายในราคาเท่านั้นเท่านี้อันเนี้ยมันมีความเสี่ยงพอสมควร
ใช่ครับ ใช่
อ่า
ต้องต้องเลี้ยงด้วยใจรัก
ใช่ครับผม
ต้องเริ่มจากใจเรารักก่อนถ้าใจเรารักแล้ว
อืม
ขายได้ไม่ได้ ไม่ไม่ใช่ปัญหา
อืมครับผม
เลี้ยงเลี้ยงนกให้มีความสุข
อ่าครับ
ขายไม่ได้ เราสามารถนั่งดูนกได้
อ่ามันยังมีความสุข
มันยังมีความสุขใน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 ใจเรา
อ่า ใช่
แต่ถ้าเลี้ยงตั้งใจซื้อมาเลี้ยง ขาย
ขาย
ตั้งใจจะขายเพื่อเป็นกำไรเงินตรงนั้น
อ่า อืมอืม
คุณจะเลี้ยงนกแบบไม่มีความสุข
ใช่เครียด
ถ้าเกิดมันขายไม่ได้ขึ้นมา
อ่าก็คือ
แต่ถ้าในมุมมองผม เลี้ยงให้มีความสุขคือขายไม่ได้
อืม
เรายังได้ดูเรายังได้เห็น
อืมครับผม
ในในมุมมองผมคิดแบบนั้น แล้วเราจะไม่เครียด
อ่า
ถ้าขายได้ถือว่าเป็นเป็นกำไรของเรา
ครับ กำไรอ่าครับ
เป็นกำไรของเรา ถ้าขายไม่ได้ เราก็เลี้ยงเขาไปให้ดีที่สุดเท่าตามที่
อืม
เราเลี้ยงเขาได้ตามกำลังที่เรามี
ครับผม ครับ
ครับผม
อืมแล้ว สุดท้ายนี้เดี๋ยวอยากให้ฝากถึงหลายๆคนหน่อยที่บางทีอาจจะ อาจจะหยุดพักไป
ครับผม
นะครับหรืออาจจะลดจำนวนหรืออาจจะห่างหายไปจากวงการนกเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีมีหลายฟาร์มหลายที่ในจังหวัดสุพรรณนะ
ครับ ครับผม
อ่าที่กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วก็ก็เคยไป ไปสัมภาษณ์ไปประชาสัมพันธ์มาแต่ณวันนี้
ครับ
ก็ที่เห็นเห็นในจังหวัดสุพรรณก็น่าจะเหลืออยู่สองที่พี่พี่เอ๋แล้วก็มีพี่แชมป์กลับมานะเท่า
ครับ มีผมกลับมา
อ่าเท่าที่ผมเห็นอันนี้อยากให้พี่แชมป์ได้พูดถึงอ่าเพื่อนๆ ที่ห่างหายไปหน่อย
ครับผม
เชิญชวนให้ กลับมาเลี้ยงนกกลับมาร่วมสนุกกัน
ครับ ก็ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่ในกลุ่มสุพรรณนะ
อ่า
แล้วก็ในกลุ่มอื่นๆด้วยเราก็
ครับ
อยากให้วงการกลับมาสนุกคึกคักเหมือนเดิม
ครับ อ่า
เราต้องช่วยกัน ทุกคนช่วยกัน
ครับผม ครับ
ผมช่วย ทุกคนช่วยกัน
อืม
แล้วเราเราจะกลับมาสนุกและมีสีสันกันเหมือนเดิม
ครับ ครับผม
ก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ที่เคยเลี้ยงด้วยกัน
อืม ครับ
เคยไปร่วมสนุกด้วยกัน เคยไปงานประกวดด้วยกัน
อืมใช่ใช่ใช่
ก็ อยากเชิญชวนพี่ๆ ทุกคนที่เคยเลี้ยงกัน
กินได้เลยกินได้เลย
กลับมา
อ่าครับ
ไปร่วมสนุกกันเหมือนเดิม
อ่า
กลับมาพัฒนากันเหมือนเดิม
ครับผม
ให้มันวงการ ขยับแล้วก็สนุก
อืม
ยิ่งขึ้น
ครับผม
ครับผม
ก็คืออยากให้ทุกๆคนนะก็คืออ่ามาร่วมกันนะมาร่วมกันสร้างสีสันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงนกใครไม่สะดวกไปประกวดก็ไม่เป็นไรก็เอามาโชว์กันในในทางสื่อออนไลน์ทาง
ใช่ ใช่ จะเอามาโชว์กัน
Facebook ก็ได้นะครับในเพจของกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วก็ได้หรือในอีกหลายๆกลุ่ม
ใช่ เพราะว่า ก็มีการประกวดในในในเขาเรียกประกวดออนไลน์ด้วย
อ่า ใช่ใช่ครับผม
มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราแบบเออมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงได้เข้าไปประกวดในในในออนไลน์
อ่าครับ
บางคนไม่มีเวลาไป
อืม ใช่ครับ
อย่างน้อยๆก็ ทุกคนได้เห็นว่านกบ้านคุณมีแบบไหนบ้างได้เห็นได้ชม
อ่าใช่ครับ อ่า ครับ
แบ่งกันชม
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าเอ่อในปัจจุบันเนี่ยก็คือมันง่ายในการที่จะเขาเรียกว่าในการในการที่จะโชว์ในการที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยเห็นนกของเรา
ใช่ ใช่
ไม่สะดวกไปงานก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือถ้าสะดวกก็อยากให้ไปร่วมงานอยากให้ไปเห็นบรรยากาศของการประกวด
ใช่ครับ ครับผม
ไปเรียนรู้กฎเกณฑ์ของการประกวดด้วยนะครับก็คือเราก็อยากทำให้เอ่อเขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ในการประกวดเนี่ยก็คือสร้างมาตรฐานให้มันดีขึ้น
ครับผม
ให้มันมีมาตรฐานร่วมกันทั้งคนจัดงานและก็ผู้เพาะเลี้ยงด้วย
ใช่
นะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ก็เดี๋ยวเราคุยกับลูกชายอีกคนหนึ่ง
ครับผม
อ่าเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
แล้วก็ครั้งแรกที่พี่แชมป์ไปงานประกวดก็นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมือนกอ่าเป็น
มือมือมือปืน <laughs> มือปืนเลย
เป็นมือเป็นมือปืนเป็นคน คอยดูแลคอยจัดการเกี่ยวกับอ่าการการนำนกไปงานประกวดการจับนกเข้ากรงให้เล่าบรรยากาศครั้งนั้นหน่อยย้อนอดีตไปหน่อยการเตรียมนกไปงานประกวดมีเทคนิคอะไรยังไงบ้างแล้วไปถึงงานแล้วเราจะต้องมีวิธีการจัดการยังไง
ก็ก็เตรียมนกทำความสะอาดนกนะครับ
อ่า
อ่าจับนกตากแดดให้ออกมาข้างนอกเล่นลมอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมครับ
แล้วก็การจับนกเข้าก็อ่าเราก็ต้องค่อยๆจับ
อ่าครับผม
เพื่อให้นกไม่ตื่นตัวนะครับแล้วก็นกได้ขนได้ไม่เสียนะครับ
อ่า อืมแล้วแล้วในการเดินทางเนี่ยอย่างจากสุพรรณบุรีตอนตอนนั้นที่พี่แชมป์ไปไปที่ไหนที่
ลาดลี
ที่ราชบุรีก็ถือค่อนข้างไกลพอสมควรเวลาที่เราเอ่อนำนำนกอ่าใส่รถนี่การเดินทางนี่ยังไงต้องมีผ้าคลุมอะไรไหมหรือว่าใส่กรงแล้ววางไว้ในรถได้เลย
ราชบุรี
เราก็วางไว้ในรถเลยครับแล้วเราก็คอยดูน้ำคอยดูข้าวระหว่างการเดินทางครับเพื่อไม่ให้ขาด
อืมครับผม อืม
เพื่อให้นกได้ไม่หิวแล้วก็มีแรงมี แบบว่าร่างกายสดชื่นสดใสอะครับ
อืมครับผมแล้ว การนำนกใส่กรงไปเนี่ยก็คือเราใส่กรงใบใหญ่นกรวมกันหรือว่าเราเราใส่แยกกรงไป
เรารวมกันครับแล้วค่อยไปแยกที่ที่งานครับ
ที่งาน อ่าเพราะว่าบางบางคนเนี่ยอาจจะประสบปัญหานะบางทีใส่กรงเล็กไปนกหลายตัวบางทีหามก็ไปเขาเรียกว่าไปแตกไปอะไรบ้างกับ
ไปแตก
ใช่
ซี่กรงบางทีก็นกอาจจะตีกันบ้างมันก็ทำให้เกิดปัญหา
ใช่
อันนี้ก็แนะนำว่าถ้านกหลายตัว ก็ควรที่จะเขาเรียกว่ามีการ นำนกมามาอาบแดดมาอาบน้ำ สร้างความคุ้นชินให้กับตัวนก
ใช่ครับ
ให้เขาอยู่กรงใหญ่ๆร่วมกันก็ได้
ใช่
ส่วนเอาไปใส่กรง ใส่บล็อกในงานประกวดอันนี้ก็ไปลุ้นกันอีกทีเพราะ
ไปลุ้นกันอีกที
เพราะว่านกเนี่ยก็คือมันค่อนข้างที่จะเชื่องยาก
เชียงยาก
ในในนกหงส์หยกสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะ
ครับผม
บางทีอยู่บ้านเนี่ยยืนนิ่งแต่บางทีไปใส่กรงใส่บล็อกแล้วบางทีเขาก็
ตื่นตัว
อ่าตื่นตัว
ตื่นตัวใช่
ดิ้นตลอดเวลา นะครับก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นสีสันในการในการประกวดและก็หวังว่าในงานประกวดครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นของทางกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วหรือว่ากลุ่มอื่นๆก็จะเห็นพี่แชมป์นะแล้วก็ลูกลูกชาย หิ้วนกไปงานประกวดนะครับก็ก็ในเรื่องของการประกวดก็เป็นการร่วมสนุกแล้วก็เป็นการเขาเรียกเป็นการพบปะสังสรรค์
ครับผม พบปะสังสรรค์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กัน
อ่าพูดคุย อ่าใช่ก็คืออย่างอื่นไม่ต้องไปคิดอะไรมากเหมือนกับ ในปีหนึ่งเรามีงานทักสองสามงานแล้วก็หิ้วนกไปนั่งพูดคุยไป กินกินกาแฟแล้วก็นั่งพูดคุยแลกเปลี่ยน
ใช่ครับ
อ่าแลกเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงนกอาจจะแลกเปลี่ยนอ่าถึงการพัฒนาและก็แลกเปลี่ยนสายพันธุ์นกด้วย
ใช่ใช่
อ่าอันนี้อยากอยากให้ มันเกิดขึ้นในในอ่าเขาเรียกว่าในภาพลักษณ์แบบนี้อ่ามากกว่าการแข่งขันการแข่งขันก็คือก็
ใช่ครับ มัน
มองเป็นเรื่องรองไปแล้วกัน
ใช่ให้ให้ให้มองเป็นว่า คือเป็นเป็นแค่ เหมือนเกมกีฬา
ครับผม
ไปให้สนุกไปให้มีความสุขคือไปไปหาเพื่อนไปนั่งคุยไปพูดคุยกัน
อ่า ครับผม ครับ อ่า
แลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างนี้มากกว่า
ครับผม ครับอ่า
อ่าเรื่อง แพ้ชนะเกณฑ์ อะไรเงี้ยมันมันมัน
อืม
ให้มันเป็นเรื่องรอง
ครับผม
ให้ ให้คิดว่าเราไปแล้วไปสนุกไปมีความสุข
ครับ อืม ครับผม
ไปพูดคุยกันอย่างนั้นมันมันจะสนุกกว่าครับผม
อ่า แล้ว สิ่งสำคัญณตอนนี้สมมติว่าคลิปนี้ออกไปแล้ว มีคนสนใจเฮ้ยพี่แชมป์กลับมาอยากได้นกพี่แชมป์
<chuckles> ครับ
ตอนนี้มีมีไหมหรือว่าต้องรอก่อนหรือยังไง
ก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มทับกันแล้วก็เริ่มไข่กันบ้างแล้ว
อ่า อ่า
เริ่มไข่เริ่ม ผสมกันแล้วแต่ว่ายังไม่เป็นตัวลูกออกมา
ครับ อ่าก็อาจจะต้องต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าอาจจะมีบางตัวที่จะต้องเก็บเอาไว้พัฒนาด้วย
ใช้เวลานิดนึง ใช้เวลานิดนึง ใช่
อ่า
ใน mutation ที่มัน rare item ต่อต่อไป
อ่าก็
เราก็ต้องเก็บไปพัฒนาด้วย
ก็ ถ้าคนที่อยากจะได้เนี่ย อ่าเขาเรียกว่าใช้เวลาสักหน่อยรอสักหน่อย
ครับผม
ถ้าซื้อตอนนี้ไปต้องไปต้องไปพัฒนาอีกหลายเดือน
ใช่ใช่
ก็คือรอให้พี่แชมป์พัฒนาไปก่อนแล้วค่อยซื้อทีเดียวเลย
<laughs>
ก็ก็เขาเรียกว่าจะได้ร่นระยะเวลาในการพัฒนา
ลดย่นระยะเวลาใช่ครับ
อ่า อันนี้ก็ก็ได้ก็คือณตอนนี้ก็คือ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้อ่าถึงวิธีการเลี้ยงเทคนิคต่างๆนานาซึ่งแต่ละคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไป
ครับผม แตกต่างกันออกไป
อ่าหรือบางคนอาจจะอยากได้เทคนิคในการทำยังไงให้ให้นกมันคึกให้นกมันผผสม พันธุ์ได้ไวขึ้น
อืม
หรือว่า ไข่ออกมาแล้วก็คือมีเชื้อสมสมบูรณ์
ต้องอะไรต้องใช้อะไร
อ่า
เอ็นวิต้าครับผม
อ่า
อ่าเอ็นวิต้าเนี่ย
<laughs> ต้องใช้เอ็นวิต้า
ถามฟากซ้ายต้องใช้เอ็นวิต้าถามผมเนี่ยเอ็นวิต้าต้องบวกกับแคลเซียมยิ้มยกกงอ่าประสิทธิภาพนี่เกินร้อย
อ่า เกินร้อยเกินร้อย
<laughs> ครับผม
ไปเอาหยิบมาให้ดูหน่อย
อ่า
อ่า
อันอันนี้เป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ด
ลูกบอลลูกบอลเลยเบิร์ด
อ่า
ก็
อันนี้ก็
น่ารักน่ารักลูกสาวชอบ
ก็ อ่ามาเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวที่
เป็นครอบครัว
ที่รักอ่าสัตว์ปีกมีมีทั้งไก่แล้วก็มีทั้งนกด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ฝึกให้ ลูกคนเล็กก็เขาเรียกว่ารักนกตั้งแต่เด็ก
รักนก ให้ เขาเรียกว่า อ่ามีจิตใจ
อ่า
อบอ้อมอารี
ครับผม
ให้ดูแล
ครับ
อ่าสัตว์ มันเขาเรียกว่าได้ มีความ อ่อนโยนมีความแบบว่า
อ่าครับผม
ไม่ไม่นั่นนะครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นวิตามิน
เป็นวิตามินเอนวิต้า
อัน อันนี้เป็นแบบผงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับอันนี้ใช้กันมา ยาวนานคน
อ่า
ที่เคยเลี้ยงเก่าๆน่าจะยังจำได้อยู่และหลายๆคนก็ยังใช้กันอยู่
ครับผมก็
เพราะว่าผมก็ยังเปิดรับตัวแทนเปิดอะไรเงี้ยยังยังมีอยู่
อืมครับผม
ตอนนี้
ก็คือตอนนี้ถ้าใครอยากจะใช้วิตามินตัวนี้สามารถสั่งทางพี่แชมป์ได้เลย
ได้ครับได้เลย
อ่าเท่าไหร่ครับกระปุกละ
ก็ยังขายอยู่เท่าเดิมครับสองร้อยแปดสิบ
อ่าครับผมก็คือคน
ครับผมก็
ที่ใช้วิตามินตัวนี้นะอ่าถ้าสนใจสามารถติดต่อพี่แชมป์ได้
ใช่ ทักมาแล้วบอกว่าดูจากคลิปนี้ส่งฟรีเลย
อ่า อ้าวส่งฟรีโปรโปรโปรโมชั่นโปรโมชั่น
อ่าส่งฟรีเลยโปรโมชั่นเลยบอกดูมาจากคลิปนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวเราโปรโมชั่นเลย
อ่า
แล้วก็ ถ้าซื้อหลายๆกระปุกเดี๋ยวเรามีโปรแถมให้อีก
ครับ อ่าครับผมก็คือจากคลิปนี้นะครับดูแล้วใครใครดูจากคลิปนี้ก็คือทักมาหาพี่แชมป์นะครับก็มีโปรโมชั่นส่งฟรีให้ด้วย
อ่า จากคลิปนี้
นะครับส่วนแคลเซียมยิ้มยกกงเนี่ยโปรโมชั่นตลอดนะครับมีมีให้ตลอดนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิตามินสองตัวที่อยากจะฝากเอาไว้สำหรับคนเลี้ยงนก
ครับผม ครับผม
ก็เป็นอ่าอันนี้เป็น N
เอ็นวิต้า
เอ็นวิต้าอ่าเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดผิดนะครับเอ็นวิต้า
เอ็นวิต้าวิตามิน ก็ ใช้ได้ในทุกนกเลย
อ่าครับผม
หงส์หยกเลิฟเบิร์ด ซัน ใช้ได้ยัน อ่ามาคอใช้ได้ทุกนกเลย
อ่า ครับผม
ถ้าเป็นมาคอก็ที่ พี่ๆเขาเอาไปโรย
อ๋อผลไม้อ่าครับผม
อ่าผลไม้ ให้ให้นกกิน
ครับ
ครับผม
ก็ใช้ได้สนใจก็ติดต่อได้สนใจเอ็นวีต้าก็ติดต่อพี่แชมป์สนใจยิ้มยกกงติดต่อกับครูจาก
ครับผม
นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับเอ่อเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับคนรักนกนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปนั่งคุยกันสบายๆนะครับเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนมาเยี่ยมญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
อ่าต้องบอกว่าการการพี่แชมป์เองนี่ก็ห่างหายไปเกือบสองปีได้อ่าเกือบสองปีได้วันนี้ก็
เกือบสองปีได้ กลับมาแล้ว <laughs>
กลับมาแล้วก็พวกเราทุกคน กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วก็ เขาเรียกว่ายินดีต้อนรับในการกลับมาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่เห็นพี่แชมป์เนี่ยกลับมาเลี้ยงนกอีกนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ครับผม ก็
เอฟ ซี เลยติดตามผลงาน
โอ้โห ครับผมขอบคุณครับ
ของของพี่แชมป์นะครับใน หลายๆ mutation ที่พัฒนาขึ้นมานะครับที่ยัง
ครับผม
ยังอยู่ในภาพความทรงจำของผมเนี่ยก็คือถ้านึกถึง ที ซี บี เนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องมีพี่แชมป์อยู่นะครับเรียกได้ว่าเป็น
ครับ
อีกหนึ่ง mutation ที่หลายๆคนก็นำไปพัฒนาและก็ต่อยอดนะครับและการกลับมาในครั้งนี้ก็ เป็นการกลับมาที่หลายๆคนไม่ควรพลาดในการติดตามนะครับติดตามได้ว่า
สนุกแน่นอนครับรับรองรอบนี้
ว่าพี่แชมป์จะพัฒนาไปถึงไหนยังยังไงบ้างนะครับแค่นกที่เก็บอยู่นี้ก็หลายๆคนทำให้หลายๆคนนี่ว้าวได้แล้ว
<laughs> อืมครับผม
นะครับแต่ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะครับ
มีอีกแน่นอน
อรอติดตามนะครับผลงานของพี่แชมป์ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็ ฝากเอาไว้นะครับในงานประกวดนะครับของทางกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วก็เรียนเชิญผู้เพาะเลี้ยงนกทุกๆท่านนะครับใครมีนกก็นำนกไปประกวดใครไม่มีนกก็ไปร่วมงานได้
ครับผม
นะครับไปร่วมสนุกกันไปร่วมเชียร์ไปร่วมลุ้นนะครับไปร่วมทำกิจกรรมร่วมกันนะครับกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ มาพูดคุยกับพี่แชมป์นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของพี่แชมป์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่แชมป์ด้วย
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็ฝากกลุ่มเล็กๆของพวกเราด้วยนะครับกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วนะครับแล้วก็วันนี้เรามีเขาเรียกว่ามีมือมือกล้องนะครับมือถ่ายภาพนิ่งมือถ่ายวิดีโอก็เป็นเด็กๆจากโรงเรียนวัดประชาบำรุงกิจนะเป็นลูกศิษย์เขาเรียกว่าก้นกุฏิของครูจากนะครับที่เขาเรียกว่าบ่มเพาะขึ้นมานะครับ ในแต่ละงานก็จะก็จะเห็นเด็กๆกลุ่มนี้นะครับก็ไปช่วยในเรื่องของการขนของการถ่ายรูปบ้างนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ตัวน้อยๆนะครับของทางกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก เพจ หงส์หยกแปดริ้วด้วยก็จะมีบทความต่างๆเขียนถึง ฟาร์มแต่ละฟาร์มที่ทางกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วได้ไปพูดคุยมานะครับก็ ไปติดตามได้น่าจะมีประมาณสัก เจ็ดแปด บทความแล้วแล้วก็ คนเลี้ยงนกสามารถไปโพสต์ได้ในกลุ่มหงส์หยกแปดริ้ว พบ เขาเรียกว่าโพสต์พูดคุยปรึกษา ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับนกหงส์หยกได้ตลอดก็จะมีพี่ๆในกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วก็จะมาให้ความรู้นะครับหรืออาจจะเป็นผู้เพาะเลี้ยง หลายๆท่านที่เลี้ยงนกอยู่ก็สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยเข้าไปให้ความรู้ได้ใช่ให้คำแนะนำได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเป็นทางกลุ่มแปดริ้วเพียงอย่างเดียวเพราะพวกเราก็ไม่ได้เก่งนะครับ
ให้คำแนะนำกันได้
เพราะว่าบางทีนกก็ ก็ก็ยังเลี้ยงอยู่แต่บางทีก็สู้ พี่ๆคนอื่นไม่ได้
อืม
อ่าแต่ก็ยินดีที่จะนำความรู้จากการพูดคุยเนี่ย มาเขาเรียกว่ามาแบ่งปันกันอ่ามาแลกเปลี่ยนกันอ่าก็
เขาเรียก แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนความรู้กัน เผื่อใครมีวิธีที่ดีๆอะไรเราก็มานำเสนอกัน
ครับ อืมใช่ครับผม
ได้ นำไปใช้แล้วก็ปรับใช้กัน
ครับผม
ของแต่ละบ้านแต่ละฟาร์มมันก็อาจจะไม่เหมือนกันครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาโพสต์นกนะครับอย่าอย่าให้ติด ซี่กรงเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะโดนเตือนจากทาง Facebook ได้
อืม
ก็คือเหมือนกับ กลุ่มหงส์หยกแปดริ้วก็เหมือนแบบเป็นบ้านของทุกคนนะ
ครับผม
ก็ช่วยกันดูแลเวลาโพสต์นกหน่อยก็อย่าให้ อย่าให้มันเป็นภาพที่มันดูรุนแรงเพราะว่า Facebook เขาก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดด้วย
ครับผม
นะครับผมก็เราจะได้มีพื้นที่ในการโชว์นก แล้วก็ในการแลกเปลี่ยนความรู้ของการเลี้ยงนกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ใช่
ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ